ค่ะสวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะเช้าวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าเนาะที่พระเจ้าทรงโปรดนำเรานะคะให้เรานั้นมีช่วงเวลาที่ดีในการที่จะ มาใช้เวลาในการใคร่ครวญพระคำพระเจ้าด้วยกันนะคะเช้าวันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะคะผ่านพระคำพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่ห้าสิบเจ็ดจนถึงข้อที่หกสิบสี่ในหัวข้อชีวิตที่อยู่ในทางของพระเจ้า มาอ่านพระคำพระคำพระเจ้าด้วยกันนะคะ พระเจ้าทรงเป็นส่วนของข้าพระองค์ ข้าพระองค์สัญญาที่จะปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ ข้าพระองค์วอนขอความโปรดปรานของพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจของข้าพระองค์ ขอทรงกรุณาแก่ข้าพระองค์ตามพระดำรัสของพระองค์ เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางทั้งหลายของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าของข้าพระองค์ไปสู่บรรดาพระโอวาทของพระองค์ ข้าพระองค์รีบไม่ละไม่ล่าช้าที่จะปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระองค์ แม้บ่วงของคนอธรรมดักข้าพระองค์ ข้าพระองค์ไม่ลืมพระธรรมของพระองค์ พอเที่ยงคืนข้าพระองค์ลุกขึ้นโมทนาพระคุณพระองค์ เนื่องด้วยกฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์ ข้าพระองค์เป็นเพื่อนกับทุกคนผู้ยำเกรงพระองค์ กับผู้ที่ปฏิบัติตามข้อบังคับของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าแผ่นดินโลกเต็มด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ ขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ค่ะ พระคำพระเจ้าที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นถ้อยคำของพระเจ้าเนาะที่ผู้เขียนได้หนุนใจเรานะคะ ผ่านคำอธิษฐานของเขา นะคะ เกี่ยวข้องกับการที่เราจะสามารถมีชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าเนาะ วันนี้ก็ให้หัวข้อนี้นะคะ และอยากหนุนใจพี่น้องทั้งหมด ห้าประการเนาะ ผ่านพระคำพระเจ้า แต่จริงๆแล้วเนี่ย เชื่อว่าพี่น้องอ่านแล้วพี่น้องก็จะได้รับพระพรที่แตกต่างไปจากข้าพระองค์เนาะ ก็เรามาดูด้วยกันนะคะ อย่างน้อยห้าประการนี้นะคะ ค่ะ ชีวิตที่อยู่ในทางของพระเจ้า อย่างที่หนึ่งนะคะ คือผู้ที่พระเจ้าทรงเป็นมรดกของเขา คือผู้ที่พระเจ้าทรงเป็นมรดกของเขานะคะ พระคำพระเจ้าฉบับ ฉบับ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยใช้คำว่าพระเจ้าเป็นมรดกของเขา แต่ฉบับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เนี่ยก็ใช้คำว่าพระเจ้าทรงเป็นส่วนของข้าพระองค์ ดังนั้นชีวิตที่อยู่ในทางของพระเจ้าคือผู้ที่ให้พระเจ้าทรงเป็นส่วนหรือมรดก ของเขา ทำไมถึงใช้คำว่ามรดก เพราะว่ามรดกหรือสมบัติหรือทรัพย์สินเนี่ยเป็นส่วนที่เราทุกคนมักจะให้คุณค่า โดยทั่วไปแล้วเราให้คุณค่าเป็นสิ่งที่ มีคุณค่า มีราคา มีค่ามากๆโดยเฉพาะมรดกเป็นส่วนที่จะต้องเป็นของเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องรอคอยเนาะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เราจะได้รับ และเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆสำหรับคนที่ได้รับดังนั้นชีวิตของเราเองก็ต้องให้พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่มีคุณค่าสูงสุดในชีวิตของเรา พระคำพระเจ้าจึงบอกว่า ทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหนใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วยดังนั้นถ้าพระเจ้าเป็นมรดกของเราจิตใจของเราก็จะอยู่อยู่กับพระองค์ ทุกๆวัน ดังนั้นชีวิตที่อยู่ในทางของพระเจ้าคือการที่ พระเจ้าเป็นมรดกของเขา คือคนที่ให้จิตใจของเขาอยู่ในพระเจ้านะคะดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องให้พระเจ้าทรงเป็นส่วนของเรา ที่นี่นะในข้อที่ ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดเนี่ยผู้เขียนยังบอกอีกนะบอกว่าข้าพระองค์สัญญาที่จะปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์เพราะอะไรเพราะว่า เพราะว่าใจของเขาอยู่ในพระเจ้าแล้วเขาจึงปรารถนาที่จะทำตามสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เขาทำก็คือทำตามพระโอวาทของพระองค์นั่นเองนะคะและในข้อที่ลักษณะชีวิตที่สองนะคะคือผู้ที่ตั้งใจมีชีวิตที่พระเจ้าทรงโปรดปรานอยู่ในข้อที่ห้าสิบแปด ข้อที่ห้าสิบแปดเนี่ยบอกว่า ข้าพระองค์วอนขอความโปรดปรานของพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจของข้าพระองค์ ดังนั้นชีวิตที่อยู่ในทางของพระเจ้านะคะเราจะมีชีวิตที่อยู่ในทางของพระเจ้าได้ คือเราเองก็ต้องมีความตั้งใจที่จะมีชีวิตที่พระเจ้าชอบหรือพระเจ้าโปรดปราน ถ้าเราตั้งใจที่จะมีชีวิตที่พระเจ้าชอบเราจึงจะทำในสิ่งที่พระเจ้าชอบ แต่ถ้าเราไม่มีความตั้งใจเราดำเนินชีวิตตาม ปกติของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไร เพื่อที่จะเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะชอบไหม ถ้าเราไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำให้พระเจ้าทรงโปรดปราน หรือเขาหมายความว่าเขาตั้งใจที่จะมีชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้านั่นเองนะคะ ดังนั้นเราเองก็ต้องมีมีเป้าหมายชีวิตเราแบบนี้ว่า เราเองก็จะตั้งใจที่จะมีชีวิตที่พระเจ้าโปรดปราน ตั้งใจที่จะมีชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้านะคะ อย่างที่สามเนาะ ชีวิตที่อยู่ในทางของพระเจ้าอย่างที่สาม ก็คือผู้ที่ ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตนะชีวิตที่อยู่ในทางของพระเจ้าคือผู้ที่มีใจที่ตั้งใจตั้งใจที่จะระมัดระวัง และตั้งใจที่จะอยู่ในความโปรดปรานของพระเจ้าและมีชีวิตที่ระมัดระวัง ถ้าเรามาดูนะคะตั้งแต่ข้อที่ห้าสิบเก้าจนถึงข้อที่หกสิบเอ็ด เราจะเห็นผู้เขียนเนี่ยพูดถึงบอกว่าเมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางทั้งหลายของข้าพระองค์ข้าพระองค์หันเท้าของข้าพระองค์ไปสู่บรรดาพระโอวาทของพระองค์ นั่นคือคนที่ระมัดระวัง คือเขาเองอะไรคะคิด เขาบอกว่าเมื่อเขาคิดถึงบรรดาทางของเขา ทั้งหลายของเขาเนี่ยทางที่เขาดำเนินอยู่ในแต่ละวัน เมื่อเขาคิดถึงสิ่งที่เขาจะทำ สิ่งที่เขากำลังจะเดิน เขาก็หันเท้าของเขาเพื่อเดินในทางของพระเจ้า นี่คือคนที่ระมัดระวังการดำเนินชีวิตเพื่อที่จะอยู่ในทางของพระเจ้า คือเขาจะต้องคิดพิจารณาไตร่ตรองวิเคราะห์ใคร่ครวญถึงสิ่งที่เขากำลังจะทำว่าโอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยไหมเพราะเมื่อเขามองเห็นว่าเฮ้ยฉันกำลังจะเดินหรือว่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกนี่นะ เขาบอกเขาหันเท้าของเขากลับมาทางของพระองค์ดังนั้นเราก็เหมือนกัน ทุกๆวันเราจะต้องระมัดระวังการดำเนินชีวิต คำพูดคำจาการกระทำของเราเรากำลังเดินเข้าไปสู่ สิ่งที่ดีพระเจ้าพอพระทัยไหม เรากำลังเดินเข้าไปในวงอะไรอยู่ พระเจ้าต้องการให้เราเดินเข้าไปในวงนั้นหรือเปล่า หรือเรากำลังทำอะไร เรากำลังตัดสินใจที่จะทำ สิ่งที่ ไม่ดีอะไรบางอย่างอยู่ไหม เราจะต้องระมัดระวังเราต้องคิดวิเคราะห์ทุกวันที่เราทำเนี่ยหรือสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันถูกต้องแล้วหรือไม่อย่างไรนะคะ ค่ะ และ ไม่เพียงแค่นี้นะในข้อที่ หกสิบ หกสิบเอ็ดก็บอกว่าเขาอะเมื่อเขาคิดได้แล้วเนี่ยเขาไม่รีรอนะคะไม่ล่าช้าที่จะปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้า และไม่เพียงแค่เมื่อเขาคิดได้แล้วนะตอนแรกคือเขาอยากจะทำด้วยความคิดของเขาเองแล้วเขามาพิจารณา โอ้ไม่ถูกเขาก็หันเท้าเขาหนี แต่ในข้อที่หกสิบเอ็ดเนี่ยพูดถึงบอกว่าแม้บ่วงของคนอธรรมดักข้าพระองค์ข้าพระองค์ก็จะไม่ลืมพระธรรมของพระองค์ตรงนี้กำลังหมายความว่าไม่ใช่แค่เขาคิดละ แต่มีอะไรบางอย่างมาชักจูงเขาชักนำเขาให้เขาไปทำ พระคำของพระเจ้าบอกว่าแม้มีบางคนบางอย่างหรืออะไรอ่ะ มามาชักนำเขาเนี่ยมีบ่วงของคนอธรรมมาชักนำเขาเนี่ย เขาเองก็ ไม่ทำนะเขาเองก็ไม่ไปทำแบบนั้นเพราะ เขา ยึดพระวจนะของพระเจ้าไม่ลืมพระวจนะของพระเจ้าใส่ใจพระคำของพระเจ้าเขาจึงสามารถที่จะหลีกเลี่ยง สิ่งนั้น กับดักอันโหดร้ายนั้น และดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าได้ ดังนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำคือระมัดระวังและไม่รอที่จะทำตามไม่ต้องมาอู้พรุ่งนี้ก่อนอู้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก่อนอู้ปีหน้าก่อน คือเมื่อเรารู้แล้วว่าพระเจ้าปรารถนาให้เราทำเราก็ควรที่จะดำเนินหรือทำเลยโดยที่ไม่ล่าช้าไม่รีรอนะคะ และในข้อที่สี่เนาะชีวิตที่อยู่ใน ใน ทางของพระเจ้าอย่างที่สี่ คือผู้ที่เริ่มต้นทุกๆวัน และสิ้นสุดนะทุกๆคืนของเขาโดยการคิดถึงพระคุณพระเจ้า เพราะในข้อที่หกสิบสองเนี่ยพูดถึงแบบนี้นะคะบอกว่า พอเที่ยงคืนข้าพระองค์ลุกขึ้นโมทนาพระคุณพระองค์ เที่ยงคืนลุกขึ้นโมทนาพระคุณพระองค์เราต้องมาดูนะคะว่าเที่ยงคืนของ ของคนยิวเนี่ยคือเวลาไหนเนาะ นะคะก็หาเวลามาให้นะคะเขาจะแบ่งออกเป็นสี่ยามนะสี่ยามในช่วงเวลากลางคืนเนาะ ยามที่หนึ่งนะคะก็เรียกว่ายามหนึ่งคือตั้งแต่เวลาดวงอาทิตย์ขึ้นเอ้ยดวงอาทิตย์ตกขออภัยนะตั้งแต่เวลาดวงอาทิตย์ตกจนถึง สามทุ่มนะก็คือช่วงเวลาตอนเย็นนะเราเรียกว่าตอนเย็นพระคัมภีร์เรียกว่าตอนเย็นเนาะดวงอาทิตย์ตกจนถึงสามทุ่มแล้วก็ ยาม สองนะคะก็คือช่วงเวลาสามทุ่มถึงเที่ยงคืน และยามสามคือตั้งแต่ เที่ยงคืนถึง ตีสี่นะคะช่วงเวลาเช้ามืดไก่ขันเลยนะช่วงนั้นนะดังนั้นถ้าเราและในยามสี่นะคะยามสี่คือช่วงเวลาเช้าตรู่นะคะตั้งแต่ตีสามถึงดวงอาทิตย์ขึ้น แต่เราจะโฟกัสหรือว่าเราจะมา มา มามองที่ยามสองกับยามสามนะยามสองเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ โดยปกติของเราก็คือช่วงเวลากลางคืนเนาะที่เรากำลังหลับกำลังนอนใช่ไหมคะและในยามสามนะคะใช้ใช้ตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนถึงตีตี ตีสามซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กำลังหมายถึงเช้าตรู่ของอีกวันหนึ่ง หรือของวันใหม่ สองยามนี้เนี่ยมีคำว่าเที่ยงคืนรวมอยู่ด้วยทั้งสองยาม นั่นกำลังหมายความว่าอะไรคะหมายความว่าก่อนที่เราจะหลับไหลเนี่ยเราก็ต้องพิจารณา ใคร่ครวญถึงพระคุณพระเจ้า และในเวลาที่เราตื่นขึ้นมาเช้าวันใหม่ เราก็ต้องไม่ลืมที่จะใคร่ครวญถึงพระคุณพระเจ้าเพื่อที่เราจะสามารถเริ่มต้นตลอดวันนี้โดยเลงหรือรำลึกถึงพระคุณของพระเจ้าและดำเนินตลอดทั้งวันโดยการรำลึกถึงพระคุณพระองค์ เราจึงจะสามารถยามเกรงพระองค์ตลอดทั้งวัน เพราะเรารู้สึกว่าพระคุณพระเจ้านั้นมากมายในชีวิตเราและพระคุณของพระเจ้านี้แหละจะขับเคลื่อนการดำเนินชีวิตของเราให้เราสามารถที่จะอยู่ในทางของพระเจ้าได้การที่เราคิดถึงบุญคุณหรือพระคุณนะการที่เราคิดถึงพระคุณของใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราจะยิ่งรู้สึกว่าเรารักเขายิ่งรู้สึกอยากขอบคุณเขายิ่งรู้สึก อยากทำสิ่งดีๆเพื่อตอบแทนเขา เช่นเดียวกันเมื่อเราคิดถึงพระคุณของพระเจ้าเราเองก็อยากดำเนินชีวิตแบบนั้นต่อหน้าพระองค์ ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องใคร่ครวญและคิดถึงพระคุณพระเจ้าทั้งในเวลาเช้า เวลา กลางคืนนะคะ ตั้งแต่เวลาเริ่มต้นเช้าวันใหม่ของเราจนถึงเวลาสิ้นสุด วันนั้นของเราเนาะ อ่ะ ลักษณะชีวิตที่ห้านะคะ ชีวิตที่อยู่ในทางของพระเจ้า อย่างที่ห้าก็คือ คือการเลือกอยู่ในสังคมที่ยำเกรงพระเจ้า ซึ่งจริงๆแล้วในข้อที่หกสิบสามเนี่ยใช้คำว่าข้าพระองค์เป็นเพื่อนกับทุกคนผู้ยำเกรงพระองค์ จริงๆใช้คำว่าเป็นเพื่อนนะ แต่คำว่าเพื่อนในที่นี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเพื่อนแค่ผิวเผิน แต่คำว่าเพื่อนในที่นี้มันมีความเกี่ยวข้องในหลายๆด้านมา มาเกี่ยวข้อง เช่นในด้านของการที่เราจำเป็นจะต้อง ปฏิสัมพันธ์ด้วย แล้วก็ในด้านของการที่เราให้บุคคลนั้นน่ะมีอิทธิพลในชีวิตของเรา ดังนั้นสังคมที่เราควรให้ให้มีอิทธิพลในชีวิตเรา หรือสังคมเพื่อนที่เราควรให้เขามีอิทธิพลในชีวิตเรา คือสังคมที่มีความยำเกรงพระเจ้า มีความยำเกรงพระเจ้าเพื่อที่เราจะสามารถนำกันและกัน ดำเนินอยู่ในทางของพระองค์ เรามาสังเกตดูง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราคบ และให้คนที่ มีอิทธิพลในชีวิตเราอ่ะเป็นคนที่เขารักพระเจ้า มันง่ายมากที่เราจะชวนกันมานมัสการ วันศุกร์ เราชวนกันมาโบสถ์ชวนกันมากลุ่มเซลล์นะตอนช่วงที่เรายังเจอกันได้เนาะช่วงนี้ยังไม่เจอกันนะคะเราจะชวนกันมา ได้ง่ายมากและทุกคนก็จะมาด้วยความยินดีชื่นชมยินดีและมา ก็มาเพื่อที่จะมาแสวงหาพระเจ้าด้วยกัน ดังนั้นถ้าเราเลือกสังคมที่เป็นแบบนี้เราก็จะพากัน อยู่ในทางของพระเจ้า แต่ตรงข้ามล่ะคะถ้าหากว่าเราเลือกสังคมที่ไม่ได้เป็นแบบนี้ล่ะ ถ้าเราเลือกสังคมที่เป็นแบบสัมมาเลเทเมา แล้วก็สังคมที่แบบมองว่าการ ทำอะไรบางอย่าง ที่ พระเจ้ามองว่าผิด แต่เขามองว่าไม่ผิดอะ อย่างเช่นเขามองว่าการสัมมาเลเทเมาก็ไม่เห็นจะผิดอะไรเลยก็ไม่ได้ไม่ได้เมาทุกวันนี่ ก็นานๆทีเมาอะ จะเป็นอะไรไป แต่การสัมมาเลเทเมาของเขาก็อาจจะทำให้ เขาใช้คำพูดที่หยาบคาย เขาทำในสิ่งที่ไม่ควรทำเขาทำร้ายจิตใจคนที่อยู่ที่บ้าน ให้เจ็บช้ำน้ำใจ ก็เป็นได้หรือเขาอาจจะทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยผ่าน ผ่านช่วงเวลาที่เขากำลังเฮฮาปาร์ตี้ก็เป็นได้หรือสังคม สังคมปัจจุบันเนี่ยมองว่าการมีกิ๊กก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยเป็นเรื่องทั่วไปของของสังคมไปแล้วนะคะ แม้แต่ ผู้หญิงบางคนก็ยอมให้ สามีตัวเองไปมีกิ๊กได้เพื่อให้สามีของเขา สามารถที่จะทำแบบ มีความสุขในด้านเพศได้อะไรเงี้ย แต่สำหรับพระเจ้าแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผิด ดังนั้นถ้าเราอยู่ในสังคมที่เขามองความผิดเป็นความถูกต้องเนี่ยเราก็อาจจะเผลอใจทำผิดต่อพระเจ้าได้ด้วย ดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวังสังคมปัจจุบันของเรา ถ้าเพื่อนเราบอกว่าโอ้ โดดเรียนบ้างจะเป็นอะไรไปทำไมต้องเป็นเด็กดีตลอดเลยเหรอ ถ้าเพื่อนเราบอกว่าโอ้ไปปาร์ตี้กันบ้างเข้าผับเข้าบาร์กันบ้างจะเป็นอะไรไปอะไรเธอต้องอยู่ที่บ้านตลอดเลยเหรอ โอ้โหบ้านนอกมากเลยอะ ถ้าถ้าสังคมเพื่อนเราเขามองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องทั่วไป เรา ก็ อันตราย ดังนั้นเราเองก็ต้องระมัดระวังในการที่จะให้สังคมที่จะมามีอิทธิพลในชีวิตเรา เราต้องระมัดระวังที่จะไม่ให้สังคมนั้นมาทำให้เราทำผิดต่อพระเจ้าทำผิดต่อตนเองทำผิดต่อครอบครัวทำผิดต่อคนรอบข้างของเรานะคะ ค่ะก็ขอพระเจ้าทรงนำเราที่เราจะสามารถมีชีวิตที่อยู่ในทางของพระเจ้าได้เนาะพระคำพระเจ้านะในข้อสุดท้ายในข้อที่หกสิบสี่เนี่ยพูดถึงนะคะผู้เขียนก็บอกว่า โอ้ข้าแต่พระเจ้าแผ่นดินโลกนั้นเต็มไปด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ ดังนั้นขอพระองค์ทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์นะ เพราะว่าเมื่อข้าพระองค์ดำเนินชีวิตอยู่ในกฎเกณฑ์ของพระองค์ข้าพระองค์ยิ่งเห็นความรักมั่นคงของพระองค์ นี่คือสิ่งที่ กฎเกณฑ์ของพระองค์มอบให้เราคือความรักและพระคุณของพระองค์ดังนั้นเราเองก็จำเป็นจะต้องมีชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าโดยการระมัดระวังดำเนินชีวิตอยู่ในกฎเกณฑ์ของพระองค์นะคะ ขอพระเจ้าทรงนำเราเนาะประทานกำลังให้กับเราในการที่เราจะสามารถใช้ชีวิตที่อยู่ในทางของพระเจ้าและปฏิเสธสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่เข้ามาในชีวิตเราเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณและความรักของพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาเราทั้งหลายให้เราเองที่จะอยู่ในทางของพระเจ้าและมีชีวิตที่พระเจ้าทรงพอพระทัยในเวลาที่เรากำลังจะย่างเท้าก้าวเข้าไปสู่สิ่งที่ไม่ถูกต้องขอพระเจ้าทรงโปรดดักเราและหยุดยั้งฝีเท้าของเราเพื่อให้เราสามารถหันกลับจากทางนั้นและกลับมาหาพระองค์ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเราทุกๆคนในความอ่อนแอบางอย่างของเราที่เราจะสามารถที่จะชนะมันเพื่อที่เราจะมีชีวิตที่อยู่ในทางของพระเจ้าและสิ่งต่างๆที่เราเคยผิดพลาดหรือล้มเหลวไปนั้นขอพระเจ้าทรงอภัยให้กับเราและให้หัวใจใหม่กับเราที่เราจะมีความตั้งใจจริงๆที่จะอยากมีชีวิตอยู่ในทางของพระองค์เสมอๆขอพระเจ้าช่วยเหลือเราเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ